ปีใหม่ 2024 เพิ่งผ่านมาแค่ 2 วัน ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้รับข่าวร้ายทั้ง 2 วันเลยค่ะ เมื่อวานวันที่ 1 ก็เกิดสึนามิ แผ่นดินไหว ไฟไหม้ หลาย ๆ อย่าง ส่วนวันนี้ก็เกิดเครื่องบินชนกันที่สนามบินฮาเนดะนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องวันปีใหม่ของคนญี่ปุ่นให้ฟังกันค่ะ วันปีใหม่หรือว่าวันแรกของปี คนญี่ปุ่นเขาจะพากันไปขอพรที่ศาลเจ้าค่ะ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้มีรูปปั้นม้าด้วยนะคะ ม้าเป็นปีเกิดของบีเองค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นการขอพรปีแรกของปีนั้นเรียกว่าฮัตสึโมเดะ เป็นการขอพรครั้งแรกวันแรกของปีใหม่ค่ะ ศาลเจ้าที่นี่จะเป็นศาลเจ้าของศาสนาซินโต ก่อนหน้าที่เราจะแวะมาขอพรที่ศาลเจ้านี้นะคะ เราเห็นคนเยอะมาก เยอะแบบคนล้นออกไปถนนเลย ไปขอพรครั้งนี้เราไปคนเดียว เราไม่รู้วิธีการเลย เราก็ดูจากคนข้างหน้าเอานะคะ ว่าเขาทำยังไง ก่อนที่เขาจะขอพรเขาก็ใส่เงินเหรียญลงไปก่อน เสร็จแล้วก็โค้งคำนับหนึ่งครั้ง แล้วก็เขย่าระฆังข้างบนให้ดัง เสร็จแล้วโค้งคำนับอีกสองครั้ง แล้วก็ไหว้แบบปรบมือนะคะ ที่ศาลเจ้าเขาจะมีแบบคล้ายๆ เซียมซีเสี่ยงดวงอะไรกันด้วยนะคะ แต่เราทำไม่เป็นเพราะว่าเราไปคนเดียว เราไม่รู้ทำยังไง เราก็เลยไม่ได้ทำ นอกจากศาลเจ้าแล้วคนญี่ปุ่นก็จะไปวัดกันค่ะ แต่วัดที่ญี่ปุ่นมันจะเงียบนะคะ ไม่มีอะไร ปิดประตูไว้แค่มาขอพรกันแค่นั้นค่ะ วัดที่ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยมีพระเหมือนบ้านเราที่แบบมีพระต้องมาแบบรอรับอะไรอะ สังฆทานอะไรที่ญาติโยมเอาไปถวาย แต่ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะคะ อยู่เงียบมาก จะเจอพระญี่ปุ่นก็ต่อเมื่อมีงานแบบงานศพอะไรอย่างนี้ถึงจะเจอค่ะ โซนนี้เราไม่แน่ใจว่าคืออะไร น่าจะเป็นกุฏิของวัดนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเดินมาทางนี้เดินมาครั้งแรกเลย ปีใหม่ปีนี้เราขอวันหยุดไว้ 3 วันเลยนะคะ เราหยุดงานวันที่ 1 2 3 เมื่อวานเราไปเที่ยวนางาซากิมาแล้วนะคะ ที่ระเบิดปรมาณู แต่เรายังไม่ได้ทำคลิปให้ดู เดี๋ยวจะทำให้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่นางาซากิเหมือนกัน ที่มีอะไรนะ ที่มีนกเพนกวินนะคะ เรามาอยู่ 3 ปีแล้วยังไม่เคยไปเลยค่ะเนี่ย จะไปครั้งแรกเลย เพราะว่าพรุ่งนี้สามีหยุดด้วยกันก็เลยมีโอกาสได้พากันไปเที่ยวอีก เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไซโยนารา。